ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว สวัสดีพี่น้องชาวนนทบุรีนะที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ
ครับผม วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมให้กับพี่เจนนี่นะฮะ
อีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้วครับ ครบรอบ 4 ปีเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะครับวันนี้
อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่แล้วครับผม
อุ๊ย นึกว่าเซอร์ไพรส์แบบเมื่อคืน จะเป็นลม โอ้ย
วันนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะหนูไม่คิดว่าแบบจะมีคนจำได้ด้วยสำหรับเพลงได้หมดถ้าสดชื่น คือแบบชื่อนี้มันทำให้หนูแบบมีทุกวันนี้ค่ะแล้ว ถ้ามึงไม่หนีเที่ยววันนั้นกูก็ไม่มีเพลงนี้
ใช่ จะบอกจะพูดอยู่พอดีว่ามันไม่ใช่แค่ครบรอบ4เพลงเอ้ย4 ปีของเพลงพี่เจนเพราะว่าครบรอบ4 ปีที่พี่เนหนีเที่ยวด้วย รำแกตายคืนนั้น
นี่
ทำงานดีมากทำงานดี
กูขอพูดตรงๆนะ
ว่า
ถ้ากูมีน้องเขยแบบมึงกูตายดีกว่า
เอา
บอกว่าแสดงความยินดีวันครบรอบ4 ปีนะคะสำหรับ9 ธันวาคมนะคะเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเป็นที่กำเนิดของเจนนี่นะคะแล้วก็ ทำให้หลายคนได้รู้จักเพลงนี้ชั่วข้ามคืนนะคะ ขออวยพร ให้เจนนี่และครอบครัวนะคะ DM มีความสุขมากๆความดี ที่หนูทำ หนูมีความดีด้วยนะคะ ทำให้หนูมีวันนี้แล้วก็จะช่วยมาเป็นกำแพงช่วยปกป้องคุ้มภัยรักษาหนูตลอดไปแล้วก็ให้พวกหนูนะคะรักษารอยยิ้มสร้างความสุขแล้วก็สร้างค่ายให้ยิ่งใหญ่อย่าท้ออย่าหยุดเดินก้าวต่อไปเพื่อวันข้างหน้าเพื่อความสำเร็จสุดท้ายนี้พี่ขอให้ FCDM ทุกคนเป็นกำลังใจให้เจนนี่แล้วก็อยู่ข้างเจนนี่ตลอดไปนะคะ
Happy birthday
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ส่งเสียงดังๆให้พี่เจนนี่อีกหนึ่งรอบเร็ว
น่ารักมากครับผม
เดี๋ยว ก่อนที่เราจะซึ้งกันเมื่อกี้คุณฟุกมอบเพลงให้แฟนเก่าเฮ้ยน่ารักมากเลยชอบมากเมื่อกี้
โอ้โห
ฟุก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 
ไอ้โบ๊กโอ้ย ไอ้โบ๊ก โอ้ยดูใครขำวะ
ซาโบ
เนเงินหมอนวดไอ้แน่
รักกันได้ไม่นานหรอก
อะไรฮะ
ในเงินหมอนวด
ช่วงนี้พิเศษเพลงนะคะให้กับด้านหน้าเวทีสักหนึ่งช่วงเด้อ วันนี้คนโสดมีหรือเปล่าขอเสียงหน่อยเลย โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียวเพียงไปว่าโช ขอบคุณพี่บิ๊กมากๆนะคะ เย้เย้มามา